ยังบ่พันนี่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  อุ้ยปลาตะเพียนพี่น้องปลาตะเพียนอุ้ย ปลาตะเพียนหนึ่งสองสามเฮ้ยปลาขาวอีไทยเดียววะ ปลาตะเพียนพี่น้อง แม่บ่มึงนี่ โอ้
มีจุ่มกันอยู่สิ
แม่มึง หนึ่งสองสามสี่ มันหลายโปรเตียปล่อยเลยดินักเก็บไว้ดิครับ
สวัสดีครับ
พามาเฮ็ดหยังก็มาเนี่ยบอกพี่บอกน้องมึงดู
มาหากากมองนี่ละ
ออกมองไม้เลยดิครับผม
แมน เฮ็ดวิกฤตให้เป็นโอกาสลองดู คือเมื่อพักมาเนี่ยแต่สองเทียแล้วล่ะเนี่ย
<laughs>
ปีเนี่ย
เฮ็ดเขาหน้าน้ำเด้
<laughs>
บ่เห็นยอดเขาเลยครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้โอ้ นะครับก็เลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมองจากเส้นคำน่ะ
4 เซนครึ่ง
สี่เส้นครึ่งนี่ขึ้นไม่ยังนะ
ลักเสีย
เอา หายจ้อย มันเป็นจมน้ำอยู่มุดเอามุดเอา
ลักเสียลักเสีย เป็นลักหาย
เดี๋ยวเขากางไว้จัก ขาวแล้วเขาก็สิมายามครับมองสี่เส้นครึ่ง ออกมองใหม่มาเลยมื้อนี้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสน้ำท่วมเขาก็เลยเอาปลาครับ ปลาลูกคอกเซลเลยครับพี่น้อง ปุ่น กองหนุนกับสีไม้อยู่ขี่ฝ่าก็มืดตึ๊บเลยครับผมโอ้ยอย่าฝ่าตกเรื่องหัวหน้าเอ้ย เอาบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ครับนี่ขนาดน้าอยู่สูงๆครับผม นี่นะติดห่วย ปลาเลี้ยงไว้ จากพันตัวก็
ปล่อยไปบ่หัน2,000 บาท
โอ้ ปลาไปปลายังไป
ปลานิ้นปลา ทับทิมนี่แหละ
เอาเดี๋ยวให้กลางมองก่อนครับแล้วเฮาสิ ค่อยมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ปลาอีหยัง จะได้ปลานิลบ่ ไปครับ ไปย่างไปดีๆอันนี้เป็นคันแทนาเด้อครับนี่ นะครับ กลางเทิงคันแทนาครับผม อย่าให้มันคล่องนะ โอ้ฝนก็สิตกครับฟ้าห้องบึมๆอยู่โอ้ย ถ้าตกมาในมือนี้อีกนะครับบ่มีหม่องอยู่เลยครับน้ำ ถ้าปานนี้ก็ฝายขาดห้วยขาด ครับพุ่นเบื้องต้นกล้วยครับพุ่น ต้นกล้วยร้อยละล่องเลยครับพุ่น เบิ่งปลาลูกคอกพี่น้อง งึมงับงึมงับงึมงับอยู่ครับปลาลูกคอก ครับพี่น้องได้เวลายามแล้วครับบาดนี้
ตัวน้อย ปล่อยนะ น้อยกว่า
<laughs> มาข้างหน่อยเนี่ย ปล่อยเอาปล่อยเอา ก็ติดได้เอา สูบตาพอดีเด้อ่ะหลุดแล้ว
ปากครับ
นี่พี่น้องตัวปลาเข็งครับโอ้ย ซีเชียนหาเอาเรื่องเลยครับนี่ ปิ้ง แซ่บๆ กลางไว้พอถึง30 นาทีแล้วเขามายามเดี๋ยวรอบแรกเขาจะได้หัวปลาถือบ่ถือ นะครับ ไม่หนาตึงเตี้ยเลยว่าปลดปลา
กัดแขวกัดทางได้แล้ว มองขาด
มันก็ขาดธรรมดาละ นี่ครับ มันจะได้จากตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยพร้อม
ก็ว่าปล่อย
ปล่อยพร้อมเอาพร้อมแล้ว
โอ้ โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึงอ่ะ นี่โอ้มันตัวปลาเข็งพี่น้อง ตัวงามอีหลีครับปลาเข็ง เอาถุงกระเทียวมาใส่ดีๆรอบนะรอบนี้ซัมเปอร์
ตัวนี้มันร้องใจมันกันสิดอกไปกินไหม มันขึ้นมาไหม
เพื่อเป็นการบ่ประมาทนะครับโอ้นี่ตัวหนึงอะที่ครับ นี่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  แม่คนอย่างกลางมองหมานแท้ครับหอยเชอรี่ยังถือ
นี่มันกลางไว้คือดอกมือเขามา ให้เขามายามมันไหม ซ้อมซ้อมซ้อม
ปลดเรียบร้อยเฮ็ดถุงบุดมือเด้อ
นี่ผมนุก ลงน้ำของมัน เก่งเลยเหรอฮะ
ถือดีๆถือดีๆ เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
รอบสองครับเนี่ย
บัดยามนั้นพากันแย่งน้ำกันสูบน้ำใส่เขา บัดยามนี้ก็แย่งกันคือกันล่ะครับแย่งกันคือเก่าล่ะแย่งกันเพ่งออก อู้ ง่ายแล้วพี่น้อง นี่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  ใส่มาตรฐานแม่ไข่บ่น่ะ
อืม
ไข่หือมันกินขี้กระเดือน ไข่แล้วเนาะ
หมด
กันแท้เด้อครับนี่ครับพี่น้องถึงกันแท้เด้อครับนี่ บนกันเทนะครับ ได้รอบละจักโต ถ้าเบิ่งรอบนี้ โอ้
ก็ไปกินอยู่
หากินในรอบจักปีครับ
โอ้ย จะจำความได้
ได้ยินเสียงดิน โอ้ นี่ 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 นี่ครับ
หากินจะอยู่น้ำ
โอ้ สองตัว ไม่ โอ้ย ปาด สามตัว สี่ตัว พี่น้อง แม่ตัวใหญ่ แม่ อันนี้ปลาสลิดตัวบ้านเนี่ย ปลาสลิดห้วยแถลงเด้อพี่น้อง
นี่ปลาสลิดบางบ่อเลย
บ่
ขอกล้องมันจะเป็นง่ายๆ จังได๋อยู่ดอก
บ่คือออกงานอีเวนต์เด้อ แจ๋ว เออ ถือดีๆ ถือดีๆ ไม่พี่ ไม่ มึงกระดิ่นอีกพี่น้อง ไม่ พุ่น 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 โอ้ มันเป็นอีกแล้วจีนนะ ตึงๆ นะ ข้างหลังนะ น้ำไหลเลย
มื้ออื่นไปหา 6 เซนมาใส่มื้ออื่น นี่ 4 เซน 5
เอาของมาพายก็ดีได้หน่อยเนาะ
เดี๋ยวเอาปลา อยากได้ปลาหมอคางดำอยู่นะ
โอ้ เอาเมจิเขียนเอาว่า
เขาไปถ่ายรูป เขาไปถ่ายบ้านเฮียที่ได้หลายเจ้ะ มาบ้านน้องอยู่ประเดี๋ยวนี้
นั่นก็แม่น แม่บาทเท่าเนี่ย แต่แม่ใหญ่ๆ ป๊าด เป็นหนองสาเลยครับผม สวนน้ำ บัดยามมันแล้งมันก็แล้ง จักมันไปอยู่ไสเบิดน้ำก็ได้
หาไปถุงเอ้ย
ได้ยินเสียงดินอยู่ฟังพี่ตับตำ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 อยู่ครับ แม่บ่มึงนี่ โอ้
มีจุ่มกันอยู่สิ
แม่มึง หนึ่งสองสามสี่
อุ้ยหลุด
มันหลายโปรเตียไปเลยดิ แม่มนี่
มาเป็นหมู่เลยว่ะ
มันกลาง ตัดไปนี่เฮ้ยครับเนาะ น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยว โอ้ มันเถอะพุ่นนะ พุ่นนะปวดประทันแล้วอยู่อู้นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ ติด พุ่นนะ พุ่นนะฟองฟอดอยู่พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ คักเถอะ
เงินเจ้าสิได้ขึ้นบ่ มองอ่ะ
ติดเตรียมได้แล้วเนี่ยยังมาเศร้าเนี่ยผมว่าเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องแหมปลาเข็งใส่ ปลาเข็งก็ยังตัวใหญ่แท้อ๋อปลาเข็งไหมแม่
ออกจากสาเขานี่แล้ว
<laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ ติดมองหาเส้นนี่สี่เส้นหานี่ถือว่าใส่ โอเคได้ครับนี่
มือมันมือมัน
พุ่น แม่นถือฮอดต้นกล้วยอีพ่อแม่ข่อย แม่บ่แม่นน้อยๆ
ไว้
เอา
หลายบท มันจะถือนี่เนาะ
เออ ยังบ่พันนี่ อุ้ยปลาตะเพียนพี่น้องปลาตะเพียนอุ้ย ปลาตะเพียน1 2 3เฮ้ยปลาขาวไทยเดียววะ ปลาตะเพียนพี่น้องโอ้โหปลากล้วยปลากล้วย
ปลากล้วยก็มี
โอ้ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
พุ่นน่ะ เพิ่นมาขายลูกปลาพันปลาอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยวประกาศว่าขายลูกปลาพันปลาอยู่พุ่น
เอาไปนี่ดิ
เออ
นี่เอาไปนี่ โกยออกมาโกยออกมา เนี่ยปลามันมาถือย้อนติดนี่เลยนะ <laughs> เอาถุงกันนั่นกวาดออกละ มันไปมันกันเบิดซะ เบิดไปเบิดไปนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง อู้ปลาตะเพียนอีกแล้วปลาตะเพียนอีกแล้ว นี่ปลาตะเพียนพี่น้อง โอ้ คักเมื่อเนี่ยเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง พูดนะ มันถ่าเขาอยู่พูดนะ
เข้าออกแม่สูตี นำมาทางไหนวะ
พูดนะ 3-4 ตัวเลยพี่น้อง
ปลากล้วย อ๋อ ของเลยวะ
แม่ติดตั้งแต่หม่องกลางบอกเลยพี่ สุดยอดเลยครับผม ปลาหมอนี่ ทาเกลือปิ้ง แซ่บๆ
ไป
นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งอ่ะเห็นปะ นั่นน่ะ ที่อีกตัวหนึ่งอ่ะ สุดยอดเลยครับผม
ไปทางไหนเลย
เอาไปทาเกลือแล้วก็ปิ้งแม่พี่น้อง หัวแต่มันสิบ่ถือเบิ่งไงให้ดูถุงบ่ขาด <laughs> เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
เอาเดี๋ยวไปเอานั่นออกกันเอา ยิงแล้วกัน
เราขึ้นไปรอถึงโคก นะครับขอเคลียร์ตะไคร่ขอเคลียร์มองจากเขา นี่ครับผม โอ้ จะได้ไปหามองมากลางเพิ่มเนี่ยครับนี่หมานครับหมานหมานหมาน ปลาหมอไม่ใช่ตัวใหญ่ๆได้ครับพี่น้อง ไข่ตั้งหากแล้วมั้งผมว่าเนี่ย เบิ่งนี่ครับ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว ปลาตะเพียนอีก4 ตัว5 ตัว นี่ครับผม โอเคครับพี่น้อง จะได้เข้าบ้านแล้วล่ะครับบ้านนี้ นะครับเอาไปให้ ผู้อยู่ทั้งบ้านได้ปิ้งได้เฮ็ดกับเขาว นะครับแล้วก็เริ่มค่ำแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม
ผู้ดำเนินรายการค่ะ